ล้างจักรยานตรงส่วนที่เป็นตีนผีจักรยานเนี่ย เพราะมันมีคราบ ฝุ่นมาเกาะน้ำมันเครื่องไอ้น้ำมันหล่อลื่นโซ่ มันก็เลย เขอะไปด้วยดิน ใช้น้ำมันล้าง
ล้างด้วยน้ำมันอะไรเนี่ย
น้ำมันเบนซิน
แล้วก็เอาแปรง ขัด เอาคราบฝุ่นใช่ไหม
แปรงขัดช่วยด้วย
มันเป็นคราบฝุ่นหรือคราบสนิมปกติ
มันก็ออกพอประมาณอยู่
พอเราเราล้างแล้วเนี่ยมัน มันจะดียังไงอ่ะ
มันจะปั่นได้ลื่นขึ้นตัว
ปั่นจักรยานลื่นไหลขึ้น ก็จะได้ไม่แบบว่า ใช้แรงมากใช่ไหม
อืม
มันจะไม่เหนื่อยเร็วว่างั้นเถอะ
พวก ที่เกาะกับน้ำมัน หล่อลื่นทั้งหลายมันก็จะทำให้รถมันหนืดขึ้น
แล้วเราต้องล้างบ่อยแค่ไหนอ่ะ
ตามสภาพที่เราเห็นนี่แหละ เห็นว่ามันสกปรกมากเราก็ต้องล้าง
คือ
จะปล่อยให้มัน นานเกินไปมันก็จะล้างยาก มันเป็นการดูแลรักษา บำรุงรักษารถจักรยานเรา ให้เขาได้ใช้งานกับอยู่กับเราได้นานขึ้น อยากใช้เมื่อไหร่ก็พร้อมใช้งานได้เลย ไม่ใช่ว่าจะใช้งาน ต้องมาคอยซ่อมก่อนทุกที มีหลายจุดที่เราต้องดูแลนะจักรยานเนี่ยแต่เราก็ต้อง ดูไปเรียนรู้ไป ฝึกทำไป บางทีก็เห็นเพื่อนเขาทำเราก็เออ เราก็น่าจะทำได้แล้วก็มาฝึกทำ เราใช้ จักรยาน ยิ่งบ่อยเท่าไหร่เราก็จะรู้ รู้ว่า จักรยานเรามีปัญหาตรงไหน ใช้ไปโอ้มัน เปิดปั่นไม่ออกหรือมันเสียงดังตรงไหนเราก็ เมื่อเราเราใช้เราจะรู้จัก เราก็สังเกตว่าเรา ควรจะ ซ่อมตรงไหนดูแลตรงไหน ซ่อมไม่ได้เราก็ต้องอาศัยช่างแหละครับ แต่ถ้าเราพอซ่อมได้เราก็ทำเองนะครับ มันเป็น เหมือนยานพาหนะประจำตัวเรา